สวัสดีครับกับช่างเอกนะครับจากอู่ Aek Engineering Tuner ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวงานติดตั้งแก๊สกันเช่นเคยนะครับ อ่ามาวันนี้มาแนวรถ เอ็ม จี กันบ้างนะครับผมคันนี้เป็น MG ห้า นะครับ รุ่นนี้ก็เพิ่งเคยติดเหมือนกันเป็นคันแรกของอู่เลย นะครับผม นี่ครับ ติดตั้งแก๊สเป็นชุดของ AC Autogas นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดนะครับ Stag โฟร์ Q Next Plus ครับ ครับ ห้องเครื่องเขาโล่งดีจริงๆนะครับสำหรับ MG ห้า รุ่นนี้ นะครับผม รายละเอียดอุปกรณ์แก๊สนะครับ ตัวหม้อต้ม หม้อต้มตัวนี้ใช้เป็นหม้อต้ม AC R ศูนย์ หนึ่ง Black นะครับรองรับ หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าครับผม ติดตั้งไว้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ใกล้ๆหม้อพักน้ำก็ดู เรียบๆนะครับ โล่งๆครับ ดูหัวฉีดนะครับ หัวฉีดคันนี้ใช้เป็นหัวฉีดชนิดหัวเดี่ยวนะครับติดตั้งไว้ข้างหลังนี่อ่านี่เป็นหัวฉีดครับผมหัวฉีดเดี่ยวของ Hana Engineering นะครับ ติดตั้งไว้ข้างหลังตรงนี้นะครับ มีรางแบ่งแล้วก็ เป็นหัวฉีดเดี่ยวแยกไปในแต่ละสูบนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่ง อ่านี่นะครับ เล็กนิดนึงครับผมนี่หัวฉีดเดี่ยว รางแบ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม สำหรับห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับเน้นโล่งๆนะครับ แต่ว่าเต็มประสิทธิภาพนะครับใช้หัวฉีดแยก ด้วยนะครับผมแล้วก็หม้อต้มก็เพียงพอสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ ดูที่ถังกันบ้างครับผม สำหรับถังนะครับผมใส่แทนพื้นที่ตรงด้านหลังนี้นะครับเป็นไซส์ห้าสิบสองลิตรนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้หลุมยางอะไหล่ค่อนข้างตื้นนะครับ ถังก็เลยจะนูนขึ้นมาพอสมควรเลย นะครับแต่ก็ใส่ห้าสิบสองลิตรไปเลยเพื่อเติมแก๊สได้เยอะๆวิ่งได้เยอะๆหน่อยนะครับผม กับถังก็ประมาณนี้ อาจจะหาจุดอะไรมาหนุนๆหน่อยเพื่อให้มันวางของได้เหมือนเดิมนะครับ หนุนขอบๆหาโฟมหาอะไรเงี้ยครับก็ก็พอได้อยู่นะครับ ตรงนี้เป็นหัวเติมแก๊สนะครับติดตั้งไว้ด้านล่างตรงนี้ก็เติมง่ายนะครับตรงนี้ ข้างล่างก็โล่งๆไม่มีอะไรมาเกะกะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ MG ห้า ครับ